สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดี ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สัญญา channel สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีปี 2022 กันนะครับ สาระวันนี้พาเพื่อนมาเปลี่ยนน้ำน้องกบเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนน้ำน้องกบเนาะ นี่ครับน้องกบ ตอนนี้เขาได้ จะครบ 2 เดือนแล้วครับ รุ่นเล็กตัว 50 ตัวที่ บอกว่าจะเลี้ยงแบบเป็นพรีเมียมนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะฮะรุ่นนี้ พอดีวันนี้เปลี่ยนน้ำให้เขาครับถ่ายน้ำให้เขา เปลี่ยนน้ำยังไง ถ่ายน้ำให้น้องกบเขายังไงทำให้น้องกบเขาร่าเริงและไม่เครียดนะครับเพื่อนๆ สาระวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน เลยว่าเราทำยังไงกันเนาะนี่ครับ แต่ขวดนี้รู้สึกน้ำหมดครับเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าเขาดิ้นแล้วขวดเขาพลิกหรือเปล่านะฮะ แล้วก็เราทยอยเปลี่ยนไปทีละขวดเนาะก็คือเปลี่ยนน้ำออกก่อนนะเพื่อนๆถ่ายน้ำออกก่อนและ เดี๋ยวเราค่อยมานำน้ำเติมแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ให้เขาทีหลังเนาะ นี่ครับเพื่อนๆ การเจาะรูนะครับรู ขวดเดิมนะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นขวดเก่าที่เราเจาะรูอันเล็กนะฮะแต่ทางที่ดีถ้าเราเจาะรูใหญ่กว่านี้นะครับจะเป็นการดีนะครับผม นี่ก็จะเป็น รุ่นเดิมนะครับเพื่อนๆรุ่นพี่เขาครับตัวนี้ แต่เมื่อขวดแรกเมื่อสักพักนี่จะเป็นขวดตัวน้อยนะครับรุ่นหลัง แต่ตัวนี้จะเป็นขวดรุ่นแรกนะฮะรุ่นที่จะครบ 5 เดือนนะครับเพื่อนๆตัวนี้ นี่ครับ ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละขวด 2 ขวดนะเพื่อนๆเดี๋ยวก็เสร็จ ในการเปลี่ยนน้ำให้เขาแต่ละขวดนี่เมื่อก่อนนี้ค่อนข้างจะ ใช้เวลาแบบทุลักทุเลหรือค่อนข้างใช้เวลาเยอะมากครับเพื่อนๆตอนที่เราเริ่มเลี้ยงใหม่ๆเนาะ แต่มาช่วงหลังนี่พอจะจับจุดถูกและเข้าใจ ได้ก็ ใช้เวลาไม่นานครับแต่ละครั้งแต่ละทีก็ ไม่สิ้นเปลืองเวลาและก็ไม่สิ้นเปลืองน้ำอย่างที่ผมเคยทำคลิป ไปก่อนๆหน้านี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าการเราอยู่ในกิจกรรมตรงนี้เนี่ยถ้าเรา ทำให้เขาแบบเสียเวลาเยอะหรือว่าสิ้นเปลืองน้ำเยอะเราก็จะไม่มีเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นเนาะ เพราะฉะนั้นเราทำในจุดนี้นี่เราพยายาม ให้สิ้นเปลืองเวลาแล้วก็สิ้นเปลืองน้ำน้อยที่สุดนะครับเพื่อนๆแต่ถามว่าเราจำเป็นก็ต้องเปลี่ยนน้ำเขาอยู่ดีนะฮะแต่เราก็ต้องมาคิดว่าทำอย่างไรเนาะ ไม่ให้การสิ้นเปลืองน้ำนั้น มันมากหรือว่าการสิ้นเปลืองน้ำนั้นพยายามให้มันน้อยที่สุดเราต้องทำอย่างไรนี่ครับ โอเคครับมาถึง ขั้นตอนที่2แล้วครับเพื่อนๆมาเราน้ำมาใส่ เจ้าน้องกบกันเลยนะครับผม ขวดเราเขาคว่ำเราคว่ำน้ำออกจากขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเติมน้ำทีละขวดอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นว่าแต่ละขวดที่ผมเสียเวลาลงไปตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆจะลองถ้าเพื่อนๆลองนับดูเนี่ยจะเสียเวลาไม่เกิน10วินะเพื่อนๆนอกจากว่า บางขวดที่เขาค่อนข้าง ขับถ่ายหรือว่าค่อนข้างเลอะมากๆนี่ผมจะเสียเวลานานนิดนึง แต่แต่ละขวดที่ผมได้ นำน้ำอัดเข้าไปใหม่เนี่ย ผมจะใช้เวลาต่อขวดนี่ไม่เกิน10วินะเพื่อนๆใช้เวลาไม่นานนะแต่ละขวดใช้เวลาไม่สิ้นเปลืองอย่างที่ผมบอกและก็อย่างที่ผมได้กล่าวกับเพื่อนๆไปว่าการสิ้นเปลืองน้ำหรือการสิ้นเปลืองเวลานี้ถ้าเราควบคุมได้ก็จะมีผลดีต่อเราเนาะ โอเคครับจะเติมไปทีละขวดนี่ครับนี่ตัวนี้ อีกขวดนึงนะฮะเพื่อนเขาเริ่มโตกันแบบ ทุกตัวเนี่ย ท้องนี่พุงพลุ้ยเลยทีเดียวครับเพื่อนๆไม่ว่าตัวที่จะครบ2เดือนหรือตัวที่จะครบ5เดือนในอีกวัน2วันข้างหน้านะฮะ แต่เดี๋ยววันไหนครบ5เดือนจริงๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นว่าแต่ละตัวนี่เขามีความใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนเนาะเพราะว่ากบ5เดือนกับกบ2เดือนนี่ผมอยากให้เห็นว่าการที่เราเลี้ยงเนี่ยมันต่างกันมากแค่ไหนนะฮะเพื่อนๆแต่ตอนนี้นี่เขาจะ ครบ5เดือนกันแล้วถ้ารุ่นพี่นะฮะแต่ถ้า รุ่นเล็กนี่ก็จะเข้า2เดือนเนาะ นี่ครับเติมไปทีละขวด2ขวดนี้ก็หมดนะและขั้นตอนสุดท้ายนะเพื่อนๆนะครับตัวนี้นะฮะที่จะทำให้น้องกบเขาเครียดและก็ ไม่ทำให้น้องกบเขา พูดถึงว่าเบื่ออาหารเนาะก็คือการล้างขวดให้เขานะครับเพื่อนๆคือการล้างขวดเราล้างภายในเสร็จแล้วก็เติมน้ำใหม่ให้เขาเสร็จเราก็มาล้างภายนอกด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเราจะล้างอย่างนี้ทุกขวดนะเพื่อนๆในช่วงรุ่นหลังที่ผม ได้ปฏิบัติต่อเขาหรือว่าได้ดูแลเขามาเนี่ยเพราะว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นี่ถ้าเรามองข้ามนี่ บางทีจะคิดว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรแต่จริงๆแล้วเขามี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะเพื่อนๆเจ้าน้องกบเราเนี่ยก็คือเขาไม่เครียดและเขาก็ไม่เบื่ออาหารด้วยนะฮะ แล้วการมองเห็นในขวดของเราที่เราล้างให้เขาก็คือความใสของขวดความกระจ่างหรือความ ไม่มี ความขุ่นมัวของขวดนี่ ระดับเขาเรียกอะไร180องศานี่เขาจะเห็นในรอบตัวเขาหมดนะครับเพื่อนๆและเวลาเราให้อาหาร หรือเวลาเราเดินผ่าน เจ้าที่เขาอยู่เนี่ยเจ้าขวดที่เขาอยู่หรือเจ้าคอนโดที่เขาอยู่เนี่ยเขาจะมองเห็นเราแล้วเขาก็จะมี เขาเรียกอะไรการตอบสนองที่ดีเนาะในเมื่อเวลาเราให้อาหารหรือว่าเราให้แต่ละครั้งในแต่ละช่วงที่เราเดินผ่านหน้าคอนโดและหน้าขวดเขา หรือหน้าชั้นที่เราวางไว้อยู่เนี่ยเขาจะตอบสนองเราได้ดีก็คือเขาจะส่งเสียงเหมือนเขาอยากกินหรือเขาหิวเขาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน ในการที่เขามองเห็นในระยะ180องศาอย่างที่ผมบอกนี่เขาจะเห็นเราแล้วก็เห็นมุมกว้างได้ดี และสิ่งที่ดีตามมาก็คือทำให้เขาไม่เครียดนะครับเพื่อนๆและทำให้เขาไม่เบื่ออาหารนะเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูได้นะฮะถ้าเพื่อนๆมีกิจกรรมตรงนี้ก็นำ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยตรงนี้นะเพื่อนๆไปลองใช้ดูเนาะ และเท่าที่ผมใช้แล้วนี่เท่าที่ผม ปฏิบัติต่อพวกเจ้าน้องกบเขาเนี่ย ทุกตัว ไม่มีการเสียชีวิตนะครับเพื่อนๆและก็ทุกตัวไม่มีการล้มเจ็บล้มไข้ เหมือนเมื่อช่วงก่อนๆที่เราแบบ ที่ผมได้บอกเพื่อนๆว่าอาจจะลองผิดลองถูกเนาะแล้วก็ ยังจับจุดไม่ได้ว่าเราต้องดูแลหรือเราต้อง ปฏิบัติต่อเขาอย่างไรนะเพื่อนๆนี่ครับเจ้าตัวนี้นะครับตัว พี่ใหญ่ตัวนี้ก็คือจะครบ5เดือนอีกไม่กี่วันนะฮะเพื่อนๆอีกวัน2วันข้างหน้าก็คือในทุกวันที่4ของเดือนเนี่ยเขาก็จะ เนี่ยครบ5เดือนของตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กก็จะก้าวขึ้นมาเป็น2เดือนเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าความร่าเริงที่เราได้พูดถึงไปเมื่อสักพักนี่เขาจะร่าเริงแค่ไหนนะเพื่อนๆนะ และเวลาให้อาหารนี่เขา ตอบสนองได้ดีมากแค่ไหนนะเดี๋ยวเราลองมาลองให้อาหารเขาดูแล้วกันแต่จริงๆแล้วเมื่อช่วงเช้านี่ผมให้อาหารเขาไปรอบนึงแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองดู นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะเขาขึ้นมากินอาหารอย่างแบบค่อนข้างเร็วนะฮะเพื่อนๆเพราะการมองเห็น การที่ทำให้ขวดเขาใสขึ้นเนี่ย เขาจะมีมุมมองที่มันค่อนข้างกว้างแล้วก็เห็นในระยะ เวลาเราให้อาหารนี่น้ำเขาไม่ขุ่นเนาะและก็ เกี่ยวกับน้ำเสียหรือกลิ่นของน้ำนี่มันก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเราเปลี่ยนน้ำแล้วก็ดูแลเขาให้ดียิ่งขึ้นเขาก็จะเจริญเติบโตไวด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่เจ้า ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวที่จะครบ2เดือนนะเพื่อนๆแต่ว่า เราเริ่มเปิดฝาให้เขาได้แล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าความใหญ่ของเขา เจ้าตัวเขานี่เขาออกจากปากขวดไม่ได้นะครับเพื่อนๆแต่รุ่นพี่เขาเมื่อก่อนนี่ ที่ผมว่าจะครบ5เดือนเจ้ารุ่นก่อนหน้านี้นี่ คือ จะ2เดือนกว่าหรือจะขึ้น3เดือนแล้วเราถึงได้เปิดปากขวดได้นะเพื่อนเพราะว่า ความโตความใหญ่ของเขาค่อนข้างช้านะฮะรุ่นในรุ่นแรกนะครับเพื่อนๆแต่ถ้ารุ่นนี้นี่โตเร็ว เจ้าตัวนี้ยังมองไม่เห็นอาหารนะฮะเดี๋ยวเราจะลองขยับอาหารให้มันเคลื่อนไหวนิดนึงว่าเขาจะเห็นไหม นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ เจ้าตัวนี้เจ้าตัวเล็กเนี่ยที่ผมเคยบอกเพื่อนว่าตัวนี้นี่ ผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูรอบหนึ่งแล้วก็คือเขา จะมีดวงตาที่เสียด้านซ้ายนะเพื่อนโอเคครับกินแล้วนะฮะเขามองเห็นแล้วกินเขาจะมอง อาหาร จะเห็นแค่ฝั่งเดียวเนาะฝั่งด้านซ้ายเขาจะมองไม่เห็นนะเพื่อนๆเราลองมาลองขยับให้เขาได้เห็นเหมือนเมื่อสักพักนะฮะ ที่ผมได้บอกไปว่าดวงตาเขามีอาการติดเชื้อในตอนนั้นนะฮะเพื่อนๆและก็เราได้ทำการรักษาเขาหายไปแล้ว เขาได้กลับมาเป็นปกตินะฮะเพื่อนๆแล้วก็กินอาหาร ดีตามเดิมก็คือไม่เจ็บไข้ไม่ได้ป่วยและดวงตาอีกข้างหนึ่งก็ไม่ได้ติดเชื้อตามมาเนาะเขาหายเป็นปกตินะครับเพื่อนๆ และก็มาดูเพื่อนๆของเขาอีกครับนี่ครับ เจ้าคอนโดฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวลองให้ดูว่าเขาจะนี่ครับเห็นไหมฮะเพื่อนๆเห็นไหม ความร่าเริงของเขาเวลาในยามเขากินอาหารนี่ นี่ครับตัวนี้ ยังขยับอยู่นะฮะเพื่อนๆผมไม่แน่ใจว่าเขายังอิ่มอยู่หรือไม่นะเพราะว่าเมื่อเช้าเราเพิ่งให้เขาไปเมื่อ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาแต่เพียงว่า ผมจะลองให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเขาจะมีความตอบสนองเราได้ดีมากแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองขยับขวดดูนะฮะ แต่ยังมองเห็นเม็ดอาหารเขาอยู่ นะครับ ลองดู นี่ขยับแล้วขยับแล้ว ขยับแล้วขยับแล้ว ค่อยๆขยับนะฮะเพื่อนๆทำให้ อาหารเขาเคลื่อนไหวนะฮะเพื่อนๆแล้วเขาก็จะ ขึ้นมากินเองเนาะ นี่ครับเพื่อนๆนี่ขยับแล้ว นะครับ นี่เจ้านี้มองเห็นได้ชัดเลยทีเดียวฮะจับ นี่เจ้าตัวนี้นี่เวลาเราให้อาหารเขานี่ครับมีเจ้าตัวนี้และอีกเพื่อนเขาอีกตัวหนึ่งเขาจะมี2ตัวคล้ายๆกันนิสัยคล้ายกันเขาจะชอบโกงตัวแล้วเหมือนขู่เราว่าจะเข้ามาใกล้นะอะไรประมาณนี้เพื่อนๆนะครับขวดตัวเนี้ยในเจ้าตัวเล็กตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะลองให้ดูว่าเขาจะกินเร็วไหม นี่ครับเขาเริ่มมองเห็นแล้ว นี่น่านะครับกินแล้วครับเขากินแล้วแต่รู้สึกค่อนข้างช้านะเพื่อนๆเพราะว่าแต่จริงๆเขาก็เห็นนั่นแหละเพียงแต่ว่าการเคลื่อนไหวของเขานี่ ไม่เร็วเหมือนช่วงเช้านะครับเพราะช่วงเช้าเขาจะหิวมากกว่านะครับตัวนี้ก็กินแล้ว ลงไปแล้วก็กินเลยนะฮะ การตอบสนองก็ค่อนข้างเร็วอยู่ครับเฉพาะถ้าเจ้าขวดนี้ นี่เจ้าดูขวดนี้ฮะนี่ดูขวดกระโดดโอเคครับโอ้โหกินไวมากครับขวดนี้ ลงไปปั๊บ กินเลยนะครับน่านะครับ กินแล้วแต่ตัวเขาค่อนข้างโตไวครับเพื่อนๆเพราะว่าช่วงเดือนระยะเดือนกว่าๆเกือบ2เดือนนี้เราเปิดปากขวดเกือบหมดนะฮะแต่ก็มีเป็นบางขวดครับที่ยังไม่เปิดเนาะนะครับอย่างพวกเพื่อนๆเขารุ่นนี้นะครับยังอยู่แต่จริงๆก็เปิดได้แล้วนะครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่า ยังไม่ครบ2เดือนเต็มผมเลยลองไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆให้เขาแบบอยู่ในขวดแบบไม่ต้องเปิดฝาไปก่อนเนาะ เพราะว่าการเปิดฝาขวดนี้ เราเห็นว่ายังไม่เหมาะสมนะฮะที่จะเปิดเราก็ยังไม่เปิดแต่ขวดไหนที่เปิดได้เราก็ลองเปิดให้เขา ได้ใช้ชีวิตตามปกตินะฮะเพื่อนๆนี่ครับเราให้อาหารแต่ละขวดคือความใสของขวดเนี่ยเขาจะมองได้เห็นรอบตัวเขาก็คือ180องศาเนี่ยเขาเห็นหมดนะครับเพื่อนในยามเราให้อาหาร และในยามเรา ให้เขา ได้เห็นเราเวลาเราเดินผ่านขวดข้างๆตัวเขาหรือข้างๆชั้นของเขาเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะ ตอบสนองได้ดีนะครับเพื่อนๆเขาจะกระโดดในขวดกลุ้งกลิ้งกลุ้งกลิ้งอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆเวลาเราเดินผ่านก็คือเขามองเห็นเรา แต่ถ้า ขวดเขาขุ่นหรือขวดเขาแบบมีการเลอะเปรอะของ เศษอาหารหรือว่าเศษที่เขาได้ขับถ่ายออกมานี่เขาจะไม่ค่อยมีปฏิกิริยาแบบนี้นะเพื่อนๆเขาก็ จะสังเกตจริงๆเขาจะค่อนข้างเหงาๆเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่แบบคล้ายๆแบบ ถ้าเราไว้นานในแบบอย่างที่เราว่าเราไม่ได้ล้างขวดให้เขาได้ใส่อย่างนี้เนี่ย เขาจะค่อยๆเบื่ออาหารไปเองนะเพื่อนๆแล้วก็การเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะตามมา เท่าที่เคยสังเกตที่ผ่านมาเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามล้างขวดให้เขาได้อย่างเช่นนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ จะได้ทำไม่ให้เขาเครียดเนาะแล้วก็ การที่อยู่ในขวดนี่อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไว้ว่าความเครียดก็ย่อมมีอยู่แล้วนะฮะ พื้นที่ที่อาจจะคับแคบอยู่ก็มีอยู่แล้วแล้วก็ การที่จะทำให้เขาเครียดแล้วก็อารมณ์ไม่ค่อยจะดีหรือว่า อะไรประมาณที่แบบว่าไม่ค่อยพึงประสงค์หรือกลิ่นไม่ค่อยดีอะไรพวกนี้เนี่ย เขาก็จะทำให้เขาเครียดยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนแล้วก็การที่เราจะมา ดูแลเขาในเช่นนี้ก็จะสร้างความ ที่ให้เขาแบบมีความกระปรี้กระเปร่าเนาะแล้วก็การมองเห็นก็คือการทำไม่ให้เขาเครียดนะเพื่อนๆแล้วก็ ไม่ให้เขาเบื่ออาหารด้วยนะฮะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์นะเพื่อนๆฝากกดติดตามให้กับสัญญา channel กันด้วยนะครับ ในปี 2022 นี้เดี๋ยวจะพยายามสรรหาคลิปและก็สาระดีๆมานำเสนอเพื่อนๆ ให้ต่อเนื่องมากยิ่งกว่าปี 2021 นะฮะเพราะว่า 2021 ปีที่แล้วนี่เราก็ขยันทำคลิปกันอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะและเพื่อนๆที่ทำคลิปวิดีโอกันอยู่แล้วก็ขยันกันต่อไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะก้าวไปพร้อมๆกันเนาะ คลิปนี้สัญญา channel ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม